ปั๊มดูดโคลน by BOSSUMPUMP ผลิตมาเป็นพิเศษเพื่อให้ทนต่อการใช้งาน ทนต่อการสึกหรอได้ดี ดูดของแข็งได้ ทนทานสูง ดูดเลนตะกอน กากมัน ขี้เถ้า คอนกรีตปูน เหมาะสำหรับงานสูบน้ำโคลนสำหรับงานก่อสร้างต่างๆ หมดปัญหาการติดของตะกอนด้วยระบบดูดโคลนด้วยสายดูดพิเศษ ทำงานเป็นอิสระ ใช้ความเร็วรอบที่ต่ำ สามารถดูดตะกอนที่มีความเหนียวได้ มีขนาดท่อตั้งแต่ 2-4 นิ้ว สามารถสูบได้ถึง 50 ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมง แรงส่งสูง 60 เมตร ไม่ต้องหล่อน้ำ ไม่มีซีลกันรั่ว หมดปัญหาสูบจ่ายติดขัด ลดต้นทุน ค่าซ่อมบำรุง การเลือกปั๊มดูดโคลนขึ้นอยู่กับความต้องการและความสามารถแต่ละงาน เราคือผู้นำเข้าจำหน่ายปั๊มอุตสาหกรรม ปั๊มน้ำเสีย ปั๊มดูดโคลน ซึ่งได้รับการยอมรับเป็นอย่างดีจากทั้งโรงงานน้ำตาล โรงงานมันสำปะหลัง โรงงานแปรรูปอาหารทะเล โรงไฟฟ้า เราพร้อมให้คำปรึกษาทั้งการออกแบบ การติดตั้ง การเลือกใช้อุปกรณ์ที่เหมาะสมกับการใช้งาน สนใจสามารถติดต่อมาได้เลยค่ะ